นี่ความมันเรายังไม่หมดผมบอกเลย หลวงพ่ออุตตมะเอาแล้วมาใช้ไปไหนอะ
พระปิตา เขาขอไปนี่เขาขอไปบูชา
ฮะนี่ กิ่งหลวงพ่ออุตตมะแล้วปิดตาไปไหนนี่เนื้อนวะด้วย
จริงปัทมา
กิ่งอุตตมังกะโร นี่เลข669กิ่งหลวงพ่ออุตตมะ
เงินวะ
โอ้ครับ นี่กิ่งหลวงพ่ออุตตมะนี่เนื้อนวะเอากิ่งหลวงพ่ออุตตมะเอา 4,000 นี่หลวงพ่ออุตตมะจะมีอะไรน่าสนใจชุดนี้มา 4,000 บาทกิ่งหลวงพ่ออุตตมะ พี่ศักดิ์ณรงค์ปิดกิ่งหลวงพ่ออุตตมะ 4,000 บาท
ใช่ให้แกะ
นี่ที่ให้แกะเดี๋ยวค่อยว่ากันพอคูณ19 2,000 บาทบารมี19เหรียญละ 200,000 19ใหม่พี่เลนปีเดียวกันหลวงพ่อไม่เลือกคาถาเสกหรอกครับ 2,000 บาท นี่น่าจะเพราะตาบมะขามเลียงมาเนี่ย เงินทองมั่นคงใช่เพราะตาบไหม
พี่จอมทัพปิดครับ2,000
2,000พี่จอมพับนี่ เนี่ยพอปิดตาแบบนี้พอตาบมะขามเลียงแน่หลวงพ่อ ตาบไม่ผิดละเห็นไหม พอตาบมะขามเลียงปิดตาพ่อตาบ นี่เอา 2,500 ตะกรุดพ่อเงินดอนยายหอมเมื่อกี้มีเหรียญพ่อเงินเนื้อเงินด้วย
ใช่
บ้านนี้ไม่ธรรมดาตะกรุดหลวงพ่อเงินดอนยายหอมแท้ๆเอา 3,500 เหรียญชินนาถพ่อขายร่วมปลุกเสกด้วยอ้าวผมไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยหา นี่ปิดตาพ่อตาบตะ
2,000พี่พรชัยปิดครับ
พี่พรชัยปิด 2,000 ตะกรุดพ่อเงิน 3,500 บาทพ่อเงินดอนยายหอมนะจริงๆตะกรุดท่านเป็นหมื่น
3,000ได้ไหม
พี่สิทธิศักดิ์จัดไปไม่เป็นไรเพราะพี่เป็นคนปิดพ่อเงินไป พี่สิทธิศักดิ์ 3,000พ่อคูณ
กล่องแดงเหลือง
อันเนี้ยงาช้างแมมมอสอยู่แล้ว นี่งาช้างแมมมอสอยู่แล้วเห็นไหมสมัยก่อนคนทำบุญแพงๆเขาทำบุญงาหมดแหละ
ใช่
เอา อันเนี้ยนนบุรีผมขอเก็บผมเก็บไว้เยอะเนี่ย
เพลงค่ายลูกเสือก็มา
ถาดเนี้ยนะ ถาดเนี้ยตรงเนี้ยนะพ่อโสธรด้วยเอา อันนี้เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้เลยนะเอาแค่ในมือผมเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเอาไป 5,000พี่ยาต้อยปิด 5,000เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่พ่อคูณเสกนะแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยเป็นเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่เล่นพ่อคูณทำสั่งให้ทำแล้วก็ทำจากทำแจกจากวัดพี่ยาต้อยหมดนี่
พี่อยากได้ปิด
5,000 ผมให้โอ้พ่อแพรเต็มเลย ส่วนอันเนี้ย 15,000 พี่ศักดิ์ลง
ปิดครับ
โอเคครับพี่ศักดิ์ลงขอบคุณครับ พ่ออุตตมะใครบูชาอุตตมะรวยทุกคน อันนี้ก็น่าหลวงพ่ออุตมะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
กิ่งสองแผ่นดินไงพี่
กิ่งสองแผ่นดิน
ใช่
แผ่นดินไหนมั่งอะ
จีนก็
จีนกับไทยใช่ไหมใช่ไหมเพราะมีเนี่ยเห็นป่ะทำไมกิ่งของจีนต้องให้พ่ออุตมะเสก
ใช่ อืม
นี่เอากิ่งสองแผ่นดิน จีนกับไทย
โอ้พระมาแบบเยอะมากพระจีนพระไทย
ทั้งพระจีนทั้งไทยรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่ากิ่ง
สอง
ที่ผมบอกว่าหลวงพ่ออุตมะเนี่ย ทำไมทั้งทิเบตทั้งจีนทั้งศรีลังกาทั้งวัดบวรทั้งวัดสุทัศน์ต้องให้หลวงพ่ออุตมะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเสกวัตถุมงคล นี่ผมถือโอกาสเก็บไว้พี่ศักดิ์ลงองค์หนึ่งก่อนเขาเลย
ครับ
ที่เหลือกิ่งสองแผ่นดินเอาไปองค์ละ 2,000 บาท โอ้ด้านล่างเป็น
สวยนะเป็นลายจีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะเอาไปองค์ละ 2,000 บาทกิ่งสองแผ่นดินหลวงพ่ออุตมะ นี่เอาใครเอาพิมพ์ปิดพี่แอนปิด2องค์เรียบร้อย
พี่แอน ครับ
อันนี้พี่ศักดิ์ลงถ้าเอากดโอเค
ปิดสองแผ่นดินครับพี่ตั้งอารมณ์
ครับเนี่ยผมเวลาใครที่เก็บสายไหนผมจะให้เขาให้สิทธิพิเศษ ปูหลิวต้องมี
ได้
นี่พุทธซ้อน
บ้าน
เต่ารุ่นนี้นะครับ เป็นเต่าหับ
อืม
เห็นนะเห็นขีดด้านล่างไหม เป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีสังกระจายซ้อนกับพระพุทธ
ใช่
ข้างหลังเนี่ยเป็นลายเหมือนกับเต่าหับไหมที่มีสองหับหับขึ้นหับลงที่เอาไปทำหวยอะ
อืมใช่
เต่ารุ่นนี้คือทำมาเป็นเต่าหับ นี่ที่บันดาลโชคลาภเลือกเอาไปทำหวยใช่ไหม
อืมใช่
เนี่ย เป็นรุ่นเดียวอันนี้สร้างปี34ละถ้าเป็นรุ่นต่อโค้ดนะ
อืม
นี่เห็นป่ะ
ครับ
โอ้โห อ้าวเต่าหับหลวงปู่หลิว นี่เอาไปแขวนดีเรื่องอะไรเรื่องโชคลาภเรื่องแทงหวย
ก็
นี่นะครับเอาไป 2,500 2,500นี่เต่าหับ พอแพ้ วัดพิกุลทอง อันนี้เป็นเหรียญรุ่นหลังมีรุ่นหนึ่งเป็น08ถ้าเป็น08ขายได้ 3,000
ปิด2,500
2,500พี่แอนเนี่ยเต่าปูหลิวพี่แอนเก็บแต่ปูหลิว
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวไม่พอเหรียญรับเสด็จเมื่อกี้ พ่อคูณรับเสด็จพอไหมเมื่อกี้ อันเนี้ยเป็นพ่อโตบางพีดี อันนี้คือแท้นะส่วนมากที่เจอจะไม่ใช่แบบนี้ อ้าวคิดเหมือนผมไหมส่วนมากที่เจอที่เป็นทองเหลืองอ่ะไม่อาจจะไม่ได้เก๊หรอกแต่จะเป็นรุ่นอื่น
ใช่
แต่อันเนี้ยเป็นอันที่หยิบขึ้นมาโป๊ะแล้วแท้เลยอ่ะ
ใช่
ที่เป็นหล่อทองเหลืองพิมพ์เนี้ยส่วนมากเจอจะไม่ได้งานเรียบร้อยแบบนี้ ถูกป่ะ
โอเค
แต่อันเนี้ยหยิบมาปุ๊บในใจรู้เลยว่าเนี่ยแท้
อืม
แล้วเป็นพระบ้านด้วยแล้วเห็นความคมชัดความเรียบร้อยของงานอะบอกเลยว่าเนี่ยแท้ แล้วที่เป็นพ่อโตบางพีที่เป็นทองเหลืองนะเขาบอกว่าเก๊
อืม อืม
ผมไม่ว่าเก๊แต่ผมว่าคนที่บอกว่าเก๊อาจจะเห็นอันนี้มาก่อนเลยว่าอันนั้นไม่เหมือนอันนี้เลยตีเก๊
อืม
อาจจะเป็นคนละวาระได้
ครับ
แต่อันที่หยิบมาแล้วแท้ทิ่มตาคืออันนี้
อืมดูมา
นี่ส่วนอันนี้ขอแกะก่อน นะพี่สมชายพี่ชายสมผมให้เหรียญรับเสด็จไปแล้วไง พี่ชายสมอยากได้อะไรกับพระคุณแต่อันเนี้ยเนี่ยคือต้องอันนี้ให้ถ่ายรูปนะเขียนเป๊ะเลยว่าถ่ายรูปเนี่ยแบบนี้คือหยิบมาโป๊ะคือแท้
อืม
ไอ้ที่เห็นกันเป็นหล่อไม่ใช่แบบนี้
ใช่
นี่นะครับ อ้าว สมเด็จอะหยังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตกควาย
อืม
พี่แอนปิด 2,000 นี่เนี่ยอันนี้คืออันที่หยิบมาแล้วแท้เลย ครับ กำแพงเพชร เขามีใบฝอยด้วยกำแพงเพชรวัดท่าขาม หลวงพ่อศรีเทพ อ้าวใครอยู่กำแพงเพชรเนี่ย3 องค์เนี่ยเอาไป1,000 เดียว พร้อมใบฝอย ดูขี่ไก่นี่น่าเป็นยุคหลังไม่ใช่ยุคแรกหรอกยุคหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ไม่ได้เก๊ด้วยนะแต่ไม่ใช่ยุคแรกนะจะเป็นยุคหลวงพ่อฤาษี
ใช่
ยุคหลัง อ้าวอันนี้เอา1,000 เดียว3 องค์เอาอยากให้ พอแดงไหมเฮ้ย3 องค์1,000นักขับรถไปทำบุญที่กำแพงเพชรไม่ได้หรอก
ได้
นี่3 องค์1,000ครับพ่อจง นี่เป็นเหรียญที่หยิบมาแล้วแท้เลยอยู่แล้วผมจะบอกให้ เก็บพ่อจง
ปิด1,000พี่สายเขียว
ต้องปิดแล้ว3 องค์1,000พร้อมใบฝอยเนี่ย
ใช่
เฮ้ย M16 นวะเอ้ย
โอ้
โอ้
โหดูง่ายเลย
โห M16 นวะนี่ไม่ได้ถูกครับเป็นหมื่น โอ้เนื้อนวะนี่ผมบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องเจอดีส่วนอันนี้เป็นอะไรเจ้าคุณนอ หันข้างเจ้าคุณนอ เจ้าของบ้านลงทุนเรียกไว้แบบนี้คืออะไรแท้แน่ไม่ต้องซีเรียสแท้ทันเจ้าคุณนอเหรียญนี้เอา 2,000ต้องเร็วนะวันนี้พองา เป็นตับเลยพองา โอ้รูปหล่อเฮ้ยอันนี้สวยจัด นี่อันนี้ว่าสวยแล้วเจอแบบนี้สวยจัด
ประจงเท่าไหร่ครับ
ไม่ขายครับเป็นคนที่เก็บชอบพ่อจง
ปิด2,000ลูกปลาน้อย
2,000พี่ลูกปลาน้อย มีวัดพยับปิด 2,000 วัดพยับอันไหนฮะ บอกผมด้วย แต่ส่วนอันนี้สิจ๊ะ หลวงพ่อเกษมเขมโก รุ่นข้าวก้นบาท นี่ทำจากข้าวก้นบาทรุ่นข้าวก้นบาทหลวงพ่อเกษม รุ่นข้าวก้นบาทเอา 1,800แบ่งกันมันพระแบบนี้อันนี้แท้นะจ๊ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะหน้าไม่เหมือนแสดงว่าแท้แน่อันนี้น่าจะปี93 94อะ
จานขอราคาขี้ไก่องค์ไม่เลี่ยมเลยครับ
เอาขี่ไก่องค์ไม่เลี่ยมเอา 2,000
ปิด1,800พี่แอน
1,800พี่แอนอันนี้เอา 2,000เอาขี่ไก่องค์ไม่เลี่ยม ผมว่าพิมพ์เดียวกันแหละเลี่ยมกับไม่เลี่ยมอ่ะ พิมพ์เดียวกันอันเดียวกันเนี่ย แบบนี้นะเชื่อป่ะในสนามตีเกนะแต่ไม่เกหรอก เนี่ยเป็นยุคหลวงพ่อฤาษี อูหงบ้างไหมเดี๋ยวต้องไปหา
ปิด 2,000
ปิดสองใครขอ
พี่ แอนปิดครับ พี่คนนั้นขอ
พี่แอนเอาไปองค์หนึ่ง อันนี้พี่คนขอเอาไหม แล้วแต่พี่เลยไม่ใช่ปัญหาพ่องาเหรียญแจกแม่ครัว เนื้อนวะ1 2 3 4 5โหเนี่ยนี่รูปหล่อปั๊มอันนี้แพง ส่วนนี่ฮะไม่น่าจะ มีไลฟ์ไหนที่ผมแบ่งปันพ่องาเนื้อนวะ นะครับที่ถูกเท่านี้พ่องาเนื้อนวะเหรียญแจกแม่ครัวเหรียญละ 1,000 บาทมี5เหรียญ เหรียญละพันมี5เหรียญต้องเร็ววันนี้อยู่ไลฟ์ผมต้องเร็วเลย
พ่อแพรครับ
พ่อแพรนี่ M16 เนื้อนวะที่สุดแล้ว
1,000ปิด2องค์
1 มัดบิด2องค์อ้าวนะครับพี่แอนนี่คือได้พระแท้ได้พระสวย นะครับ
พี่ลูฟี่ได้
ได้ 1องค์ที่เหลือเป็นของพี่ชายสม2องค์พี่ชายสมได้แค่2องค์ไม่มีที่ถูกกว่านี้แล้วครับวันนี้น้องโอ๊ตดำเนินรายการอย่างรวดเร็วหายากทำไมเขียนว่าหายาก
1 องค์
เป็นเพราะอะไรบล็อกนี้จึงหายาก ไม่เหมือนกับบล็อกอื่นตรงไหนอุ้ย แสดงว่าพระแก้ว ที่มีบล็อกอื่นไม่ใช่บล็อกแบบนี้เขาเขียนนี่ว่า หายาก ก็คงจะหายากจริงนะพิมพ์เนี้ยนะ รูปหล่อพ่องาอันเนี้ยเอา 3,000 อันสวยมิดไมเนี่ยเอา 3,500 อย่างเงี้ยเขาเรียกสวยมิดไมนะ 5,000 ยังไม่แพงเลยเนี่ยส่งประกวดดีไม่ดีแชมป์ทุกที่อ่ะสวยจริงอ่ะสวยจนไม่อยากจับ เนี่ยรูปหล่อพ่องาอันนี้มีลงหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองนะรุ่นเนี้ย คือรุ่นที่ลงหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองเลยรุ่นแพง
พี่แอนปิด3,000
แน่นอนครับเพราะ3,500เขาเรียกว่าสวยมิดไม้ ใส่อย่าไปจับใส่ซองพลาสติกเลย สวยจนผมไม่กล้าจับอ่ะคิดเอาดิ เนี่ยเขาเรียกสวยมิดไม้
สวย
อย่างเงี้ย3,000ถึงไม่มิดไม้3,000ก็ซื้อไม่ได้หรอกข้อนี้เดิมๆเก็บไว้บ้างเดี๋ยวหมด โอ้โหเนื้อนวะคุยยังไงเนี่ย ผมไม่เจอมานานนะ
ใช่
ผมพูดเลยภาษาวัยรุ่นโคตรเป็นบุญตา ไม่เจอเนื้อนวะมานานแล้ว M16 เนี่ย
พี่แอนปิด3,000
ล่าสุดเนี่ยเหรียญละหมื่นเนี่ย7 ปีแล้วนะ
พี่ยายส่งปิด3,500
เหรียญละหมื่นเนี่ยที่ผมเดินสนามพระครั้ง ท้ายสุดเลยอะที่ขายกันอะเหรียญที่พวกเนี้ยที่งานประกวดลำปาง
ครับ
ที่สนามกีฬาอะไรกระทิงลายอะไรสักอย่างอะ หลายปีแล้วนี่น่ะเคยเห็นตอนนั้นนะขายเลยละหมื่นแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย เอาเหรียญนี้นาทีเดียวเพราะผมเชื่อว่าทุกคนคงแย่งชิงนาทีเดียว
ป้าย
มานาทีเดียวราคาแรกมาเวลาเดิน เนื้อนวะ ปูบุญของนาวเก่งด้านไหนเก่งทุกด้าน
ต้องทีม
ชลบุรีบ้างไหม เดี๋ยวต้องเจอเอาว่าเดี๋ยวต้องเจออ่ะ ใช่อ้าวใครจะได้เป็นเจ้าของดูพอเวลาเหรียญนะ
สวย
บล็อกแรกบล็อกที่เล่นดูหน้าดูหน้าโอ้โหนี่ หูตากระพริบดูเม็ด ดูการแกะบล็อกโอ้โห
ผม
หมดเวลาครับ โอ้โหเนื้อนวะพ่อแพร M16 แล้วดูดิเป็นนวะที่สวยดูผิวไฟ
จิงโก
ฮะ เอาเถอะครับคุณเก็บพ่อแพรคุณเก็บเนื้อพิเศษแบบนี้สบายใจ
ใช่
เก็บพ่อแพรต้องเก็บเนื้อแบบนี้สบายใจฮะนี่ โอ้โห เป็นพี่ยาต้อยป่ะ
ปิดที่พี่ยาต้อยครับ9,000 บาท
โหพี่ยาต้อยกระโดดเลยแล้วรายการนี้ผมมีเป้าหมายในดวงใจด้วย
ครับ
พี่ยาต้อยได้ผมแถมเหรียญนี้ให้ผมแถม อันนี้ให้ไปครบเลยพ่อแพร
ครับ
สมนาคุณสำหรับนี่
นี่ สุดยอด
สุดยอด สวยครับไหนพี่ศรีเจ้าสวยครับนี่พี่ศรีศักดิ์นิสัยหลวงพ่อเงิน
วันนี้เรียนอยู่ต้น
นี่พี่จ่าอาร์ตบอกชอบครับช่างแอร์ พี่ผมบอกช่างมันเถอะพี่ต้องบอกผมพี่ทำช่างอะไรผมจะได้บอกพี่ได้
ช่างจานทีวีครับ
ช่างจานทีวีต้องขึ้นที่สูง
อ่า
ต้องให้คนเรียกพ่อพินวัดอุบล
อ๋อ
แขวนพ่อพินเพราะเจรจากับบ้านไหนแล้วจะถูกหูเจ้าของบ้าน
อืมเจอ
แล้วพ่อพินเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มตัวดีมาก
ใช่
ติดปู่ทวดไว้หน่อยก็ดี นะครับ
แถวข้าง
พ่อเดิม หนองโพ ขอบอกส่องดูเนื้อโลหะส่องมาปั๊บชัดเจนอันนี้ทันปี94แน่นอน พ่อเดิมวัดหนองโพนะครับง่ายๆเลย ถ้า หน้าไม่เหมือนรุ่นที่ขายกันอยู่
อืม
คือแท้
ใช่
แต่หน้าไม่เหมือนที่ขายกันอยู่ต้องดูยุคโลหะว่าก่อน 2,500 หรือหลัง 2,500 ถ้าหลัง 2,500 นะครับก็จะมีหล่อแบบเรียบร้อยมีหล่อแบบเป็นนะรูปเหมือนปั๊มอันนั้นนะ ลูกศิษย์ท่านสร้าง พ่อน้อยสร้าง แต่ถ้าหน้าไม่เหมือนแล้วเนื้อโลหะ เนี่ยส่องปุ๊บเป็นเนื้อโลหะเหมือนเข่าลอยเข่าจม นู่น อย่างนี้คือทันตัว
ขาย
9,000
เหมือนประตูเข้าบอลทองเลยพี่
เหมือนพ่อโตเขาบอทองเห็นไหม
ใช่ตัวนอนอ่ะ
ใช่ เอา 9,000 อันนี้คือทันตัว นะ คือตอนนั้นนะลงหล่อพงศิลป์น่ะพ่อเดิมออกหลายวัดท่านดังรูปหล่อท่านออกแทบทุกวัด
ใช่
ผมจะบอกให้
มันเตารีบ
นี่เอา 9,000 บาทไม่ต้องไปเสียองค์เป็นล้าน ได้แขวนรูปหล่อพ่อเดิมที่ทันพ่อเดิมเหมือนกัน นะงบน้อย 100% โอเคครับนี่
ได้ครับ
เก็บเลย ไม่ต้องรอนานสำหรับพ่อเดิม จะตกจะหล่นอะไรก็ไปคุยกันวันหลังแล้วกันเอา มีอีกหนึ่งซิงเกิล เนี่ยนะ ถุงเนี่ยนะ ถาดเนี่ยนะ ถาดนี้เอา 8,000เนาะ พระบางอย่างนะเหมาองค์เดียว 8,000 เลยก็ทะลุเลยก็มีนะ
ใช่
ไม่รู้จะได้อะไรมั่งอะ แน่ๆได้ปิดตาปู่โต๊ะเพชรรุ่งโรจน์องค์ละ 1,500 3 องค์ก็ 4,500 แล้ว อ่ะอันนี้ไปอีก500เป็น 5,000 ปากน้ำรุ่นเอ้านี่รูปหมอชีวกกุมารพัฒน์นี่ ใช่ไหมรูปหลวงพ่อเจริญ
ใช่
โอ้นี่หมอชีวกนี่ถ้าบานละ1,000 3 ใบก็ 8,000 แล้ว
เต็มกล่องเลยจะเลี้ยวไปไหน
เอา แล้วแต่เลยเฮ้ยชินราชนี่ไง เมื่อกี้มีคนถามอยู่ชินราชพิโลกเนี่ย เคี้ยวหมูอีกโอ้ โอ้ย อ่ะ นี่ที่ผมหยิบมาตรงนี้นะ 8,000 เนี่ยข้างในเหลืออีกบานเลย อ่ะผมใส่ไข่ปลาก่อน คอมเมนต์ขึ้นยังลูก ไม่ต้องดีเลย
ขึ้นครับ
ไข่ปลาขึ้นยังขึ้นแล้วเนาะ รูปหล่อพระคุณเนื้อเงิน
เอาดิ
รูปหล่อพ่อคูณบ้านไร่เนื้อเงิน ล็อกเก็ตพอสดปากน้ำกูปิด 8,000 ใครปิดกูตายแน่ กูว่าแล้วล็อกเก็ตพอสด10,000 กว่าบาท นี่ถ้าใครปิด 8,000 ช็อกแน่นอน
พี่สุเลยใช้ต่อ
ไม่ทันแล้วพี่
ครับ
นี่ถ้าใครปิด 8,000 ไปกูช็อกแน่ๆไอ้แบงค์
เสร็จเลย
เหมือนกับหลวงพ่อบอกว่า อยู่เถอะอย่าพึ่งนะโอ๊ตตัดสินใจกดใส่ไข่ปลาเถอะโอ๊ตเอ้ย โอ้โหล็อกเก็ตพอสดวัดปากน้ำ โอ้โห ไม่ทันแล้ว โอ้โหไม่ได้แยกพอสดออกด้วยดู แม่
เจ็บปวดตัน
คืออันนี้เหรียญโบตัน บอกคนเราเนี่ยนะ
เดี๋ยว
ดวงดีมันก็ต้องดีแหละ ปู่เผือกวัดสลุด เนี่ยคนเราเนี่ย วัดเล่งเนื้อยี่ คนเราเนี่ยดวงมันจะดีมันก็ต้องดีแหละแม่ เกือบจะแบ๊วอยู่แล้ว นี่ถ้ามีใครปิด 8,000 นี้ นี่25 ศตวรรษเสมาไม่ตัดปีกเอา
อืมโอ้หายาก
นี่ถ้าใครปิด 8,000 นี้นะ ต้องกรีดกรีดกรีดแล้วดูดิ25พระพุทธศตวรรษไม่ตัดปีกเอา
แถมผมหน่อยพี่อ่านก่อนมา
โอ้โหพี่อามมันบอกเลย
เกือบคิด
ใช่เกือบขิดไอ้ขิดแปลว่าอะไรนะ
ตาย
ขิดแปลว่าตายอ๋อแล้วทำไมขิดแปลว่าตายอ่ะ
ใช่ มันเป็นภาษา วัยรุ่น
ขิดแปลว่าตาย
อ่า
อ๋อผมลิขิตนี่คือตายแน่ อ๋อ คนเรานี่มันดวงดีนะ
จีนมันเลยพี่
อ้าวอยากได้อะไรมา
25ไม่ตัดปีกเท่าไหร่ครับพี่เดดวี่
4,500นี่ 4,500 บาท
ขีดเป็นภาษาท้องถิ่นของภาคใต้ครับอาจารย์
แปลว่า
ขีดแปลว่าตาย
นี่แบบนี้คือแบบว่าสุดในรุ่น25ไม่ตัดปีก อ้าวมา
หลวงโต๊ะปิดตาเท่าไหร่ครับ
ไม่มีไหนปิดตาปูโตะ
เนี่ยตรงมือพี่
ไหนครับ
เนี่ย
อ๋อปิดตาปูโตะเหรอเอานี่เอาแบบอยากให้เลยเพชรลุงโลดเอาไปองค์ละพันเอา
องค์ละพัน
มีให้3 องค์เอา เพราะคุณเนื้อเงินเอา 3,000 จ้า
พี่แอนปิดพัน
พี่แอน1 องค์ 1,000 เอามา
พี่เพชรผมหลวงพ่อเท่าไหร่
เพราะคุณ 3,000 จ้า เนื้อเงิน
เป็นเด็กที่
โหพี่อาร์มอยากได้อะไรแถมมาเด็กผีอะนะอ่ะมา1 องค์พี่แอนเนี่ย108 ปีเพชรลุงโลด
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
มีพิมพ์เล็ก
ปู่โต๊ะตะกรุดทองคำด้วย
โอ้โห
ตะกรุดทองคำด้วย
พออุตตมะเสกในรุ่นนี้
นี่ตะกรุดทองคำด้วย อ้าว
ปี35
เด็กผีแถมนี้ให้องค์อะของพี่นะ
พี่แกฟฟี่ปิดหนึ่งองค์ 1,000
พี่เกฟฟรีครบแล้วใช่ไหม
เหลืออีกองค์
พี่อาร์มบามานี่ไป แถมให้พี่ไปหาที่ให้งงเล่น นะครับ
พี่โอ
พี่โอวาวลา นี่เพชรลุงโลดตะกรุดทองคำ โอเคจบ3องค์ พ่อคูณเนื้อเงิน 3,000 บาทครับ อ้าวปากน้ำ500รุ่น6พระไตรปิฎก นี่ 3,000นะมีใจสมเนื้อเงินนะ อันนี้500อ้าว ใครเอา500พิมพ์มา
ก็คูณ1,500
โอ้ยเนื้อเงินเนี่ยทำใจให้บ่ได้อ่ะ 2,000น่ะโดนไปพี่ชายสมป่ะพี่สายเขียว500 2,000ให้ไปพี่ชายสมป่ะ ผมให้พี่แกฟฟี่เลยเอา 2,000ด้วย เนี่ยเพราะพี่แกฟฟี่เนี่ยคอมเมนต์ก่อนพี่ชายสมไง อันนี้ไม่ว่ากันนะครับนะผมดำเนินการอย่างรวดเร็วนะขออภัยด้วย นะครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์พี่ชายสมขึ้นก่อนนะพี่แกฟฟี่ไม่ได้แต่พี่แกฟฟี่นะขึ้นก่อน 2,500 แล้วผมเอาแค่ 2,000 ด้วย นะครับ โอเค ล็อกเก็ตพอสดเอาออกก่อนเดี๋ยวโดน เนี่ย สมเด็จ ตรงเนี้ย นะเนี่ยอย่าไปคิดเยอะเลยตรงเนี้ยอย่างเยอะมาก นี่วัดเล่งเนยี่นี่คนไปกันเยอะนะอ่ะ
ดูเขี้ยวครับ
ดูเขี้ยว อันเนี้ยไม่น่าจะใช้เขี้ยวอ่ะ นะ เนี่ยไม่น่าจะใช้เขี้ยวอ่ะผมดูแล้วเนี่ย นี่อย่าไปคิดราคาอย่าไปตีราคา เอาเนี่ยตรงเนี้ยเตรียมตัวนะพร้อมนะอ่ะตรงเนี้ยเอา 3,000 ให้นี่ไปด้วย 3,000 บาทปิดไป เนี่ยขายอย่างเงี้ยให้หมดเฮ้ย 3,000 บาทไม่เอากันเหรอ ไม่เอามาไม่เอาเจอกัน ไม่เอาเจอกันแน่นอน ไม่เอาเจอกันแน่นอน สมเด็จพ่อแพร เหรียญพ่อคูณ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาเด็ดๆให้ก่อน สมเด็จน้ำตาล
ปิด 3,000ครับ
พี่วิโรจน์ปิดไปแล้ว
อืม
โอ้โหเนี่ย
แต่ว่าดีเลยพี่
ดีเลยอ่ะ
อืม
โหต้องบอกว่าเยอะมากนะเอาจริงเนี่ยเหรียญจีนเนี่ยเต็มเลย นี่วัดสุทัศน์ด้วย โอ้ยเนี่ยนี่องค์หลายพันแล้ว เนี่ยโอ้เธอ ผมให้นี่ไม่รู้จะให้ยังไงแล้วนี่ยังไม่ได้แกะดูเลยวัดอะไร อ้าว เพราะคูณ2เหรียญ หลัง12นักสัตว์ด้วยปะ
ดีเลยมากครับ
ดีเลยมากอ่ะโอเคหมด
ฝนตก